แรดมาแรดมาแรดมาดึงแรดเอาไม่โดนโอเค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 เอาก่อนเอาก่อนปั๊บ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 เอาคาริมจากไหนวะปั๊บเรียบร้อยตายหนึ่งเอาใหม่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 ไปได้ไปได้ดึงไม่โดนเอาไงต่อไงดีไงดีทาร่าไงดีไงดีไปแล้วเว้ยแจ๊บทีนึงดึงแปะโดนด้วยชิบหายมันดึงกลับจบแล้วเลย
วัน ไม่เกิดใหม่เกิดมาใหม่ดึงชุบตัวได้ได้ถูกกลายเป็นหนึ่งตัว
วิ่งไปได้ต่อ
อืมปึ๊บโอ้หนึ่งว่าวใช่
ถอนตัว หายตัว หายตัว
ไปได้ค่าเดียว
หาตายไปได้บอกแน่
ดึงเฮ้ยได้แล้วโอเคอืมอันติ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 ปึ๊บล้วงตัวของไวโอก่อนล้วงก่อน
คิดว่า
โอเคอยู่ใกล้สุดทาร่าแม่ง
มันจะสู้ ตัวที่มีอมตะได้หรอวะ
แรดมา อัปคัดดึงว้าวแรดโอ้โหตีไล่ฟาดไล่หวดโอเคแตก
ดูน้ำมา
ถึงว่าเขาว่าเขาหิวไปหิวกับเช็คอื
มา
มวิ่ง
รับใช้
ดึงตัวด้วยโอเคอันติเผื่อสวนหลุบแม่งไม่สวนอันติฟรีจุบ
การไล่ฆ่ากันจิตหาหรือให้
ดึงมาโอเคได้ตัวของมันจะได้ได้อะไรต่อปึ๊บโอเคมันกระดึงสวนได้ไปหาได้ต่อความจริงมันควรมายึดคืนที่เขาเนี่ยโอเคอย่างน้อยก็ให้เพื่อนดึงได้หนึ่งตัวเวโอเวโอเวโอทีโอเคแตกไปต่อโอเคดึงไม่มีตัวอะไรอยู่นั้นไปหาได้ต่อด้วยตึ๊บไม่โดนโอเคดึงแต่แรดตัวหนึ่งซูก้าโดทับทาจิช่วยสวยทาจิซูก้าหนึ่งตัวไปไปโอโอเคได้หนึ่งสวยจุ๊บดึงแตกอายาไม่มีใครให้ขี่ดิไม่มีใครขี่ดิไม่มีใครขี่ดิเตะเรียบร้อย
ไล่หัวจนตายอะดิ
ซูก้าลงหลังจุ๊บแรดสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะมาในเซเทียมาด้วยเตะเอาเดเอาเดเอาเดสองหนึ่งอ่ะ
ปกติเขาดึงมาเขาไม่ดึงให้มาเพื่อตายเว้ยปกติเขาดึงมาแล้วพวกเราจะตายไง
เรียบร้อย อืมจึ๊บดึงมา อันติ ได้ค่ะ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  ค่ะเฮ้ยแกตายคู่เฉย
อ้าวเฮ้ยทำไมพิก้าทำไม ทำไมมึงตายได้วะอาร์ต เดี๋ยวอาร์ตอยู่ปะ
โอเค
เดี๋ยว
จุ๊บตึงปึ๊บว้าว
มา
สุกะ
ไม่รู้อะไร
สุกะสุกะ
ไปตายซะ
วิ่ง ตึงโอ้โห แม่งโดนตรวจนะ
แค่คิวข้ามก็ตายแล้วเว้ย
ไล่ต่อไล่ค่าไล่ค่าไล่ค่า ต่อไปโอก่อนไปโอก่อนไปโอก่อน
เดี๋ยวเพื่อนกูไม่ต้องการจะฆ่ามึงตัว
ไปโอไปโอไปโอ ดึง
ทีวะ
จุ๊บเรียบร้อยแล้วสวย เราดูก่อนเราดูก่อนเราดูก่อน
แค่ต้องการจะฆ่าแบบนิ่งๆทีละตัวสอง
โหแรด มีการโยกด้วย ดึงซูก้ามา เรียบร้อยดึงมาตาย
ไปไปมาเมื่อเราได้คิดเอง
โอเคได้ตัวอะไรวะอ๋อ
มันเกิดการไล่ฆ่า
กลัวไม่น่าได้ อะมากสุดแอร์อะ เฮ้ยอันติเรียบร้อยเรียบร้อยดึงมาตายไป จุ๊บป๊อปปั๊บโหแม่งแพ้ทาร่าวะ <laughs> เลือดเยอะจัด ดึงว้าว โดนได้ ทาร่าหวัดดีหวัดดีหวัดดีกาลีโอเคแตกแตก แตกคืน ไปหาไล่ต่อ ปึ๊บแม่งคนในวงเหลือแค่คนเดียวหาไล่ไปที่ไหนอู้ อันติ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 โอเค มานี่มานี่มานี่โอ้โห <laughs> ไม่คุ้มเลย แรดยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอแรดยืนนิ่งเหรอแรด <laughs> เนี่ยเขาเรียกว่าอยากโลภ <laughs> ไอสัตว์เกินอันติไม่ทันด้วย โอเค อืมเราเกิดสินะ โอ้ทาร่ามาได้ อืมปืดปืดเราก็ชนะสินะ แต่มันเกมมันเริ่มพลิกก็ตึงโอเคได้หมด เฮ้ยมันโดนดึงแล้วไปช่วยเขาก่อนดื้อ ไม่มีใครอยู่เมื่อกี้กูเห็นแล้วนี่หว่า โดนดึงไปแล้วเหรอ ดึงมา มานี่โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหโห
โอ้อันติไม่ทันโทษโทษเพื่อนโทษโทษโทษ
แทบไม่ได้ขยับ
เอามามามาอันติไม่ทันโทษโทษพลาดไปหน่อย
ดีเพื่อนทีมเกิดกัน เอ้ยเกิดทัน
ทานติดทันไปเอสตายเลย
เก้าสิบแปด
เดี๋ยวเอา
เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าโอเค
อาร์ต โอ้โหเห็นแล้วไงเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
แพ้ โอ้โห